ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะมา รีวิวตัวละครนะครับผมที่ผมได้ปลดล็อกออกมาใหม่ ๆ เลยนะฮะก็คือ 5 ตัวนี้นี่เองครับผมคือ Sentinel นะฮะ Bat Rider นะฮะ Phantom Valkyrie แล้วก็ Thunder นะผมสามตัวนี้นะฮะเอ้ยห้าตัวนี้นะผมเพิ่งปลดล็อกมาใหม่ ๆ เลยนะฮะ อ่ะไปเริ่มดูกันเลยตัวแรกนะผม Storm ผมเล่นมาจนถึงระดับ2แล้วนะครับ ไม่เป็นไงเท่ป่ะ มีการยิ้มมุมปาก อ่ะไปต่อกันดีกว่า นี่คือ Blast นะครับ เท่ปะล่ะระเบิด นี่เลยนะครับผม Toon Cast นะครับ เท่มาก โหคิ้วหนาเถอะเชียว ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ Elixir นะครับผม skill ใบไม้ <laughs> ปะ ไม่เลยครับ Sentinel นะครับ ไปต่อกันดีกว่า นี่นะคะ Fighter ปุ้ม เป็นไง เท่ไหม มาต่อกันเลยดีกว่าครับ นี่คือ Bat Rider นะครับ เปลือกขาหลุดกันเลยทีเดียว ต่อกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับคือ Phantom นะครับผม ไปต่อกันเลยดีกว่า นี่นะครับ นางนี่มันร้าย ต่อกันเลยดีกว่าครับ นี่คือตัวสุดท้ายนะผม Thunder นะฮะ อันนี้คือผมใช้แต้มที่ผมได้มาเป็นสีเขียวๆนะผม เอามานะผมไม่ใช่เอาเพชรนะ เพชรมาต้องเติมนะฮะ แล้วผมก็จะใส่อันนี้ด้วยอ่ะ อันนี้แค่อันเดียวก็พอ ใส่ไปเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ผมก็อยากใช้อ่ะ เออ ตัวนี้เท่ที่สุดแล้วเลย แต่ถึงจะแก่ไปหน่อยก็เถอะนะ อันนี้คือผมจะใช้เป็นรูป Storm แล้วกัน Storm แล้วก็ตัวนี้ สำเร็จ ไป สำเร็จหมดแล้ว Blast นะครับ อันนี้คือตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปใส่ได้เลยคน อันนี้ นี่นะครับ skill Blast ผมได้มาแล้ว ใส่ไป แล้วก็ใส่ อ่ะงั้นเอาเป็นว่าผมมีอะไรใส่ให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเสียเวลา โอเคทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีประเด็นให้อีกแล้วนะผมบ๊ายบาย